สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องฮาเน่ Channel อันนั้นมันของหมอเท่าเลยสวัสดีครับท่านผู้ชมเออคือวันนี้อ่าผมโอ้ยได้ปลานะท่านผู้ชมปลาคาเวียร์อืมมันจะแบบอ่ากินดิบเนาะปลาเนี่ยกินดิบแบบสไตล์แบบปลาแซลมอนแต่ว่ามันจะแบบซีนมันจะต่างจากปลาแซลมอนโกกนี่เคยกินบ่เช่นโกก
บ่บ่
เช่นโกกก็บ่เคยกินเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมากินแบบดิบๆเนาะมื้อนี้ให้เช่นโกกจัดการแล่ปลาคาเวียร์โลหนึ่งกะถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณห้าร้อยบาทนะท่านผู้ชมอืมอยู่ลาวกับแสนสี่ห้าร้อยบาทห้าร้อยกว่าบาทเอาเห็นยังไงนะ
ลองนางก่อน
ไว้
เห็นเดือดเลย
มันเป็นตาเลยนะไว้เห็นเดือดไว้ลอกหนังโกกูแม่นลอกชีดไหน
ลอกสิ่งก่อนเออลอกอันนี้ก่อน
กูบ่ทายมันเห็นเดือดว่ะกูบ่ทาย
อืมกูกินโกคั่วกูกินตอนนี้ก็กำลังให้เซียนโกกนะท่านผู้ชมจัดการครัวปลาก็ให้หน้าให้ตาไปดนเนาะมื้อนี้รู้สึกว่าเจ้าบ่มีผู้สาวมาให้ข่อยเลยเดี๋ยวนี้
ฮะ
เป็นจังได
เขาข่าวอีกแล้ว
เขาคาเวียกบ่แบบว่าเบิดแต่อุตส่าห์แบบมือกล้องมือกล้องส่องหนุ่ม
อืมเขาว่าสิเอามากครับว่า
แบบว่าอยากแปลกๆแต่มื้อนี้มีแต่ผู้ชายเนาะท่านผู้ชมมือกล้องแบบหาผู้สาวมาให้บ่ได้เนาะเพราะว่าขัดยังบ่ผ่านอืมคลิปหน้าน่าจะผ่าน
ผ่านจะอยู่แต่ว่าเมียเจ้าบ่ผ่านเมียจ้ะ
ตอนนี้กำลังให้เซียนโกกำลังครัวปลานะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะกินดิบๆให้เบิ่งโอ้ยกลัวบ่คือเลยไว้มุนแล้วนะนี่
ลอกมันก็ละอืม
ท่านผู้ชมคือตอนนี้เฮาก็ได้มาแล้วเนาะนี่ก็คือเนื้อแบบสดๆเนาะแต่ว่าป้านี่เขากินสดเลยรสชาติมันก็เคยกินบ่มึงกินแบบสดๆเคยกินบ่
บ่
มือกล้องก็บ่เคยกินเซียนโกก็บ่เคยกินนะท่านผู้ชมมันจะต่างจากปลาแซลมอนเนาะแต่ว่าราคามันก็บ่สู้ปลาแซลมอนปลาแซลมอนก็กิโลหนึ่งก็เท่าไหร่วะพันบาทบ่วะ
หก
ฮะ
ประมาณ
ฮอดบ่
โดดหกร้อย
อันนี้ก็ห้าร้อยก็ซูชิกันเนาะ
อืมซูซี
อือไว้มีงบภาษาบ่เคยหลายนี่
มีอีสานมันใส่เบิดเด้อบ่นี่
ไว้
เฮ้ย
แนวมันสิตายมันเวียก
คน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  มาทิมหมอ กูบอกมึงคน
อืมท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ เบิ่งมือกล้องนี่เนาะสิ กระเทียมแล้ว หมักแตงนะท่านผู้ชม อันนี้เอาใส่ไว้กินเนาะบางคนก็ไปใส่ในทางที่ผิด
เฮ็ดจังได
เอาไปตีหัวกันลิ้น
เออ
ไม่แม่นแนวตีหัวเด้หมักแตงนี่ เซียนกูกำลังอ่า
เอาไปจะได้เอาไปตำบ่
หืม
เอาไปตำติ
ตำอยู่มันไปตำแนวอื่นตำผิดวิธี เดี๋ยวซอยหมักแตงก่อนนะท่านผู้ชม คลิปหน้าอาจจะมีผู้สาวเนาะคลิปนี้บ่ได้ดิวมา ตักฮะ
ดิวอยู่ ดิวอยู่
แต่ว่า
แต่ว่าบ่ผ่านเมียมึง
โอ้ เมียบ่ปลื้ม
งามหลายก็บ่ได้
ต้องเอาคนแบบซ้ำหนึ่งเนาะคันเอาคนงามหลายเมียบ่ให้มา
เออ ย้านผัวมัก
<laughs> บ่ย่านเขามามักผัว ผัวรอแห้งนะแบบว่าเอาคนงามมาบ่ได้ย่านเขามามักผัวว่าซั่น ใส่จังไม่หลายบ่วาซาบิจนเบิดเลยบ่มึงใส่นี่ ไปกินจังได๋ล่ะบัดนี้ อ๋อ
โอ้โอ้โอ้ ซับเก่งเนาะจ้ะ
ปกติก็ซับล่างเก่งๆกว่านี้ ลองแจ่วก่อนเนาะมันจะมาใส่หลายแท้ปะ
พอดีบ่
ขึ้นดังเลยนะมันใส่หลายแท้ๆเขาบีบใส่ได้หนึ่งแมงบีบใส่ไปเบิดถ้วย ไม่เคยมี ฮะ จะไปกินได้
เขาบีบใส่โอ้ยว่าขอมือหนึ่ง
เขาบีบใส่หนึ่งอันนี้มันใส่จนเบิด
อืมเบิ่นนะ
อืม กินยังไงล่ะบัดนี้ เอาแม่มากิน ลองก่อนนะท่านผู้ชม ข้าว
อืมบ่ละ แซ่บแซ่บแซ่บกว่านี้ แซ่บกว่าแซลมอนอีกว่ะ
ฮะ
แซ่บกว่าแซลมอนอีก
ไม่หรอ
เอาดิ แซลมอนมันสิเป็นแบบเนึบๆอะไรนะมันๆเนี่ยนะ
อยู่หรืออียงโกะว่าดี
อืม
ดิบดิบ ไม่ท้องนี่ตบมือถ่ายเลยนะ
จำไรวะ
อืมตากล่องสองนุ่มครับ
ตอนเอา
ไม่เช่นโกก
มันกบ
มาไหมล่ะ ขักไหน
ให้โกว่าบ่กินของดิบ กินอะไรอะเชนโก
กินมองกูได้
ให้พาใส่เบิดวาซาบิวะ
ไก่ดิบก็กิน
ครับบ่ เป็นไง
แม่งเลย แพ้ไรโพด
ใช่
นี่กินกล่อง
อื้อหือ
บ่เส้นโกกซอยเนี่ยบาทหนึง โอ้เส้นโกกคือซอยผัก โอ้ยมันมัดแหนม
แม่โก
เออ นะบอก ผมก็ว่า
บ่จำลาย มาดึงไปนะ
แต่ไม่ยังพอดี
ได้นะโกกนี่มันกินอยู่นั่นนี่
ไปก่อนโก กูจำให้ดิ
บอกตรงนี้
ปลาคาเวียร์ท่านผู้ชมหัวมันกระต้มหัวมันจะเป็นแบบกระดูกเบิ้ลนะ กระดูกจะเป็นกระดูกอ่อนๆป้าเนี่ย น้านี่ตัวซอยเนี่ย
อยากซอยเองมันใส่คำใหญ่นะเห็นไหม
ไว้
ไอ้ตอนใหญ่โกใส่คำใหญ่ด้วย
เสียนโก ต้องปนกับตัวนี้เนาะ
เอาคนจะไปละ
ตัวนี้มันอันนั้น เสียนโกก็หายหน้าหายตาไปโดนเนาะ ช่วงหนึ่งนี่ติดแห้ง
ติดยัง
ฮะ
กินยัง
ติดคุก <laughs> ว้าย
อ้าวสุดใส่แล้ว
เพราะอะไรมันตาแตกบางครั้ง
ไม่ได้เลย
หมดแรง ซาชิมิ
โอ้
เออ
โตใส่จนเบิดถ้วยเงิน อืม อืม อ่า ขึ้นดังกูคือกัน
กูแล้วมึงเฮ็ดมึงเคยกิน
เหมือนบ่เคยใช้หลายโพด
มันใส่จนเต็มถ้วย
เบิดหลอดเลย
โอ้เชนกู
ก็ต้องหายใจดี
โอ้ฉันโก
จะเบิ่งว่าให้มันบ่หายใจ เอาเบิ่ง
บ่หายใจ นี่นี่นี่ยำสายยังไงคือบ่ยำไม่ไหว
เป็นหยัง
ไปไหมเน้นๆเมื่อหา
แน่
เบิ่งเส้นโก
แข็งเด้อ
ใส่คำใหญ่ๆเบิ่งหาคำใหญ่ๆเบิ่งหา
บ่หายใจแม่นแม่นบ่เป็นหยังมันบ่
อ่อนดัง
อืม
บ่หายใจดีมก็ว่าห้ามหายใจเบิ่งลองกินแบบบ่หายใจเบิ่ง
สิลองสิลองมาหายใจให้มันเบิ่ง เส้นโกว่าบ่หายใจเนาะ
ไปใช่
เอา
ไปให้
ซอยบัวนี่นะเอามาอย่าง
ได้บ่ถูกไหม
ไผพามึงเห็ด บ่หายใจจะได้มันก็ยังขืนคือเก่า
มันขึ้นแสดงว่ามันอดเอาแสดงว่า
ว่าก็ยังเสือเนาะ
มันอดเอา อืม ใส่ที่พักน่ะกินแต่ตอนใหญ่มาไม่ท้อง
อืม
ขนาดนั้น
มาเดียวเป็นปลาปลามันมี
ซีฟู้ดเนี่ยคล้ายกันเลย
มามึงถอยตัวนั้น
จำได้เด้ จำได้นี่ไห้อยู่เลย
ดื้อพ่อดื้อแม่เลย จำได้นี่
อือหือ
เอาซูมาซอยป่ะ
ตอนนี้เซียนโกกำลังอ่าซับเนาะท่านผู้ชม คือปลาคาเวียร์เนี่ยมันจะต่างจากปลาอื่นนะท่านผู้ชมถ้าใครเคยกินกันอาจจะฮู้ หรือเอิ้นอีกชื่อหนึ่งว่าปลาสติลเจียน มันเป็นปลาที่แบบอ่ากระดูกนี่จะบ่มีกระดูกมีอยู่กระดูกแต่ว่ากระดูกมันจะกินได้เบิดนะมันจะเป็นแบบกระดูกอ่อน เห็นบอกกระดูกไหมนะจะให้เบิ่งนะ เห็นบ่ท่านผู้ชม มันจะเป็นแบบกระดูกอ่อนนะ เห็นบอกกระดูกข้างกระดูกหยังมันอ่อนเบิดตัวนี้จะเป็นเอ่อ ให้เช่นโกกจัดการเนาะ ต้มนะตัวนี้ต้มต้มแล้วก็ยำกินเบิดกระดูกเลยนะ
วาซาบินี่บ่ถือกับผักกาดนี่เด้อ
เมนูต่อไปนะท่านผู้ชมอ่าอันนี้ก็คือ
มันที่มีดฮะ
ก้อย มีต้มมีก้อยเนาะ
นั่นนี่ขาเย็นแล้วนะ
อ่าฮะซอยเลยเนาะเซียนโกก ปกติเซียนโกกนี่จะแบบบ่ค่อยได้กินเนาะ
ถ้าบ่แซ่บเทศถิ่มให้ให้แมวเด้อ
กินเป็ด
ไม้ตายแล้ว
มีก้อยมีไก่
อืมเท่านี้แหละ
กุ๊กกิ๊ก
ต้มนะตัวน่ะ
อ่ะโคตรนี่นี่พิมพ์
โอ้ใจหยดเขาเย็นฮะ
โคตรโคตร
เป็นสี
พอแล้ว
กะโคนสิว่ามาใช่บ่
ไม่ยองไหม
มันจะได้
ยองไหมล่ะ
โอ้พริกก็บ่มีเว้ย
ดีดี
พริกดิบอยู่เถอะพริกดิบมีบ่
ยองไหม
จะเปิดสากเองอะไร
มีพริกดิบบ่
ก้อยดิบๆนะท่านผู้ชม ถ้าสุกมันจะบ่แซ่บ
อือหือ
เรียกอะไร
แข็ง
แซ่บบ่ ซัมบ่หีหมา
ฮะ
วาย
เอาไหมโกะ
บ่มีพริกนะบ่อยากกินบันไดเว้ย
ว่ามีปีแหงได้ถึงเหือน
เหลือมาสิ
เห็ดเป็นเบิ้งมักจะเสร็จ
ก้อยดิบนะท่านผู้ชม อืมคือบ่โฟกัสว่ะโอ้ต้องจำใส่มือก่อนเนาะ
อืมถ่ายให้
เดี๋ยวแล้วมันซุ่มนะเนี่ยอืมแต่พอซุ่มไปซุ่มเว้ย
อืมเส้นโกว่ามาหมกพริก
คือคน
ต้มปลาต้มปลาตักเลย
มันซุ่มมันซุ่มกินเนี่ย
บน
เสิร์ฟเสิร์ฟต้มปลา
โอ้โหโว้ย
เพราะฉะนั้นบ่โฟกัสเนาะมากินนี่
เฮ้ยตาย
มาหาโกเซ่พริกลายเถอะเปลี่ยนมึงอยู่หรอก
บ่ได้ใส่พริกขัวบ่
ใส่อืมอย่างคนมากินเผ็ด
ไว้ จักหน่อยหยังใส่
สี่
สี่
ไว้มันเผ็ดได
เผ็ดหรอก
ไว้
อืม <coughs> แต่คือแต่ยางไม่ใช่แบบห่า
ป้าน่ะผมบอกไว้สุดอีกเนาะ
อยู่ในกูเขาบ่ได้ให้มึงกินนะสิวะ
ในคุกบ่ได้กินบ่บ่มีนะตอนในคุกนะ
ดูง่วงนะ
คือนี่เนาะท่านผู้ชมเห็นบ่นี่กระดูกมันจะต่างนะนี่เบิ่งนี่กระดูกมันนี่
กินให้เบิดนะ
กระดูกจะเป็นแบบกระดูกก็คือบ่กระดูกนะ
เอาเอา
ใช่เลย
นี่หางมัน
โอ้คือสิแม่เว้ย
ไว้คือสีแมวกระดูกมันก็แบบกุกกักกุกกักกุกกักอ่ะ
คือเออคืออืมปลาหมึกตัวนี้อืมเดี๋ยวกูจับบนหัวอยู่หรอกตามมึงเด้อ
ลองไหม
ยอมไหมปวดหัว
อืม
ได้หรอ
ตามไป
เสียใจหน่อย
อือหือ
อื้อหือ
จะเป็นแซ่บกันเนาะ
ยังมาตามประเทศเลยปลายังมา
อ่าสตูเจียน
อืม
เงี้ยว
สติวเจียน
ว่าจะบอกกลัวเป็นเจียน
บอกไป
บ่เผ็ดบ่
บ่
ไหม
บ่ได้บอกแล้วคือ
ท่านผู้ชมคือตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะการกินปลาคาเวียร์เพราะว่าแต่ละคนบ่เคยกินเนาะเซียนโกกเป็นครั้งแรกที่ได้กินปลาคาเวียร์ตอนนี้ก็จะจบคลิปนะท่านผู้ชมอืมไว้คลิปหน้าคลิปนี้บ่มีผู้สาวคลิปหน้าก็น่าจะมีผู้สาวนะคลิปนี้บ่มีผู้สาวเพราะว่าติดต่อบ่ทันเจอกันคลิปหน้านะท่านผู้ชมน่าจะมีสาวๆงามๆมาออกคลิปนำบ๊ายบายท่านผู้ชม